สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว iweld 200 แอมป์เรามาดูของข้างในกล่องกันนะครับ ว่ามันมีอะไรมั่ง นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นใบรับประกัน ตัวเครื่องตัวนี้จะรับประกันอยู่ 2 ปีนะครับผม จะมีใบรับประกันกับคู่มือการใช้งาน ตัวนี้จะมีหน้ากากแถมเป็นหน้ากากมือถือธรรมดานะครับ แล้วก็ค้อนเคาะสเหล็ก แล้วก็จะมีสายกาว นี่นะครับ สายกาวแถมให้ แล้วก็สายเชื่อมครับผม นี่ ตัวนี้เป็นกระจกเชื่อม แล้วก็เป็นตัวเครื่องนะครับ นี่ครับหน้าตาของ 200 แอมป์ของ iweld ตัวนี้สามารถใช้ลวด 3.2 ได้ทั้งวัน เชื่อมได้สบายๆครับผม ระบบบอร์ดเป็นระบบ IGBT ระบายความร้อนได้เร็ว ตัวนี้จะมี Arc Force Arc Force จะช่วยในการเชื่อมให้นิ่มขึ้นครับผม เวลาเชื่อมเหล็กบางอะไรเงี้ย เราใช้กระแสเขาจะไม่สูงมาก ใช้งานได้ดีกว่าครับ นี่ข้างหลังสวิตช์เปิดข้างหลังด้านหลังเขาจะเป็น safety cut ไฟโหลดเกินเขาจะตัด เดี๋ยวเรามาลองทดสอบเจ้าตัวนี้กันนะครับ iweld 200 ว่าการใช้งานเขาจะเป็นแบบไหน
ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการต่อเครื่องกับเชื่อมนะครับผมมาดูครับผมว่า iweld 200i มันเชื่อมนิ่มนุ่มแค่ไหนนะครับสายที่เราแถมไปให้นะครับอันนี้เป็นสายเก่านะเดี๋ยวเราจะต่อให้ดูเบื้องต้นนะครับผมก็ใส่ตามขั้วเลยนะครับแดง ดำนะครับผมขันเข้าไปเลย เปิดเครื่องครับผมตัวนี้จะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับตัวนี้เนี่ยผมปรับไฟที่ 22 แอมป์เปิด Arc Force นะครับผมมาดูว่าปรับไฟน้อยๆเงี้ย Arc Force เนี่ยมันช่วยหน้าที่ทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเชื่อมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ซึมลึกแข็งแรงทนทานแน่นอนครับผมกับไฟ 22 แอมป์นิ่มมากครับผมครับผมถ้าสนใจก็เข้ามาดูได้ที่ EsboHome สระบุรีแห่งนี้นะครับผมเข้ามาดูเข้ามาชมได้ครับผม